เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกมใหม่นะครับ Summoner War Chronicle ซึ่งก็ตามชื่อเลยครับ เป็นเกมจากผู้สร้างเดียวกันกับ Summoner War นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเกมใหม่เลย เปลี่ยนมาเป็นแนว MMORPG บ้าง แต่ว่าก็ยังคงความเป็น Summoner War อยู่นะครับ อย่างตัวเนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังมีความเชื่อมต่อกัน มีตัวละครเด็ดๆจาก Summoner War ภาคหลักมาลงภาคนี้ด้วย โดยที่สำหรับเกมนี้เนี่ยถ้าเกิดใครได้ดู stream เจบ่อยๆนะครับ น่าจะเคยได้ยินเจพูดไว้บ่อยมาก ว่าแบบส่วนตัวเจสนใจเกมนี้นะ น่าจะทำออกมาได้ดีเหมือนกับ Summoner War เดี๋ยวไว้ลองเล่นกัน แต่ว่าตัวเกมเองเนี่ยก็เลื่อนเปิดยับๆเลยครับ แต่ว่าในที่สุดนะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยกำลังจะเปิด beta test แล้วครับ เริ่ม 30 มีนานี้นะครับ เปิดทดสอบอยู่ 2 อาทิตย์ ก็อย่าลืมไปลงทะเบียนไปลองเล่นกัน ตัวเจก็จะไปลองด้วย โดยที่เดี๋ยววันนี้เจก็จะพาไปดูรายละเอียดของเกมนี้เท่าที่ตัวเกมเขามีปล่อยออกมานะครับ เผื่อสำหรับใครที่แบบตัดสินใจอยู่จะเล่นดีไม่เล่นดีเกมมันน่าสนไหม ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันจากดูตัวอย่างเต็มๆของตัวเกมก่อนละกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากดูตัวอย่างกันไปแล้ว ก็จากที่เราเห็นกันมันจะเป็น MMO แบบที่ไม่ได้ใช้ตัวละครตัวหลักของเราตัวเดียวนะครับ ก็คือจะเป็นทีมแบบตัวหลักของเราตัวหนึ่งกับตัว summon นะครับอีก 3 ตัว ซึ่งตัวหลักเราเนี่ยจะนับว่าแบบเป็นอาชีพก็ได้ เท่าที่ตอนนี้เขาปล่อยข้อมูลออกมาก็คือตอนแรกจะมีอยู่ 3 คนนะครับ จะมีเป็นตามในภาพเลยคีน่าออเบีย แล้วก็คีฟซึ่งแต่ละคนก็แน่นอนว่าคนละ skill คนละสายความสามารถไม่เหมือนกันอยู่แล้วครับ อย่างของออเบียจะเป็นสายเวทนะครับ
경우에는 좀 더 마법 공격, 원거리 마법 공격에 좀 특화된 캐릭터라고 볼 수 있고요. 힐러나 탱크 계열 소환수를 데려가는 게 더 유리하고
คีน่าก็จะเป็นสาย sup
소환사, 그러니까 힐이나 버퍼를 주는 그런 포지션으로 돼 있고요.
แล้วก็คีฟจะเป็นสาย warrior แบบตัวแท้งตัวชน
그리고 맨 앞에서 싸우는 전사 느낌으로 만드는 캐릭터라고 볼 수 있습니다.
ทีนี้โหมดการเล่นต่างๆนะครับก็ยังไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่ครับจากตัวอย่างที่เขาปล่อยออกมา แต่คิดว่าระบบทั่วๆไปเนี่ยครับเช่นแบบพวก PVP Guild War Raid Boss ลงดันหอคอย อะไรงี้น่าจะมีอยู่แล้วครับ ส่วนเรื่อง life skill นะครับก็แน่นอนว่ามีอยู่แล้วใช่ไหมครับเกม MMO เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือจะมีขุดแร่ตกปลาแล้วก็เก็บเกี่ยว แต่คิดว่าเดี๋ยวพอเปิดจริงเนี่ยยังไงมีมากกว่านี้อยู่แล้วครับ คืออย่างน้อยๆพวกหลอมของ craft ของก็น่าจะมี แล้วก็สุดท้ายนะครับระบบเด่นจาก Summoner War ใช่ไหมครับระบบธาตุระบบ rune ก็มีด้วยเหมือนกัน อย่างตัวธาตุเนี่ยผู้พัฒนาเขาบอกว่าเหมือนกับ Summoner War เลยนะครับก็คือตัวหนึ่งมีได้หลายธาตุแล้วพอเป็นคนละธาตุเนี่ยพวก skill ความสามารถอาจจะไม่ได้คล้ายกันสักนิดเลยก็ได้
속성이 5가지가 있는데 사실 저희도 똑같이 구현을 한 상태고요. 동일한 속성의 몬스터라고 하더라도 어떤 룬을 꼈냐에 따라서 특징이 달라지기 때문에 조합을 해가지고 몬스터 공략을 한다든가 아레나를 할 때 사용하시면 될 것 같고요.
โอเค ก็คิดว่าน่าจะมีแค่เท่านี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ยังไงเดี๋ยวไว้รอลองเล่นตอนมันเปิด test ด้วยกันนะครับ
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่บูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.